ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทกันนะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Smartbiz ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท ฐานข้อมูล ไปที่บันทึกยอดยกมาต้นงวดของบัญชีแยกประเภท ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ หากเราตรวจสอบถูกต้องแล้วเราก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้หน้าจอนี้ เราก็จะมาใส่ยอดยกมากันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นที่เงินสด รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง กดไปที่ เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ มีบริษัท บริษัทรินอลาวจำกัดมหาชน สาขาสำนักงานใหญ่ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชื่อบัญชี เงินสด แผนกยังไม่ได้ระบุนะคะ เรา เราจะใส่เดบิต ที่จำนวน สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ ใส่แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไปเงินฝากกระแสรายวัน รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราจะใส่ที่เดบิต ห้าหมื่นสองร้อย บาท กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป เงินฝากออมทรัพย์ รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ใส่ตรงเดบิต จำนวน ห้าหมื่น บาทค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป ลูกหนี้การค้า รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้เราใส่ฝั่งเดบิต หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ใส่เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป สินค้าสำเร็จรูป รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้ เราจะมาใส่ช่องเดบิต จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ ใส่เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป เครื่องคอมพิวเตอร์ รหัส หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ แล้วก็จะกด เอฟ สอง แก้ไข ใส่ตรงช่องเดบิต จำนวน สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ใส่เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ รหัส หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปด กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ เราจะใส่ฝั่งเครดิตนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ใส่เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป เจ้าหนี้การค้า รหัส สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ แล้วก็จะกด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ อยู่ฝั่งเครดิต เราจะใส่จำนวน สามหมื่นแปดร้อย บาท กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป เงินกู้ธนาคารระยะยาว รหัส สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ใส่ที่ช่องเครดิต จำนวน ห้าหมื่น บาทนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไป ทุนจดทะเบียนนะคะ ทุนจดทะเบียน รหัส สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ใส่ที่ช่องเครดิต จำนวน สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อไปคือกำไรสะสม รหัสบัญชี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ อยู่ฝั่งเครดิตนะคะ จำนวน เจ็ดหมื่นแปดร้อย บาท กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วเราก็จะมาดูยอดรวมข้างล่างของเครดิตกับเครดิต ต้องจำนวนเท่ากันนะคะ เราจะได้จำนวน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เท่ากันทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้ว หากทำหากเสร็จแล้วเราก็กด Escape ออกค่ะ ค่ะก็เสร็จรายการนี้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ